สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เราก็มาพบมาพ้อกันกับช่องเซียนน้อยคนอีสานเนาะครับเนาะ ก็สิฮู้แหล้วเนาะครับว่ามื้อนี้สิเว้าเรื่องหยัง ก็มาเบิ่งดาวเรืองครับ ผ่านไป 50 มื้อเนาะครับเนาะ ดาวเรืองเราเริ่มแตกดอกแตกยอด อันนี้เป็นเรนนี่ 002 นะครับเนาะ นี่ครับ ใส่ดอกกำลังสวยๆ กำลังดอกครับ งามๆ เลยครับ การที่ปลูกดาวเรืองนี่เราก็ต้องเอาใจใส่ หรือว่า แต่ตัวนี้นี่กำลังได้บ่จัก กำลังดอก ช่วงนี้ที่ช่วงออกดอกจะให้ใส่ปุ๋ยนะครับ 8 25 25 8 5 25 นะครับเนาะ นี่ สวยๆ แล้วครับ